Hello everyone.
Hi.
วันนี้เราจะมา English เดือนละคำนะคะ
เดือนละคำค่ะ
Okay.
แต่ว่าเราไปเดินหา location ดีกว่า
ไปค่ะ
นึกก่อนวันนี้จะเอาอะไรดีนะเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวฟ้าจะใบ้ เราจะใบ้นะคะ
บาย
เราให้คุณนิชาตอบว่าวันนี้เราจะมาสอนคำว่าอะไร
ได้เลยค่ะ
ดูนะคะ
เอ๊ะ อะไร ผม ใช่ไหม
ไง
อะไรอ่ะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง อะไรปวดคางเหรอคะ อ๋อเอาอีกนิดนึงค่ะรู้แล้วค่ะผมจะรู้แล้วค่ะ อีกนิดนึงค่ะ โอ้ รู้เลยค่ะ คือคำว่า
เอาว่า
beautiful ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
แล้วคำว่า beautiful เนี่ยมันแปลว่าอะไร ส่วนใหญ่ในคลิปรู้กันไหมคะว่าคนที่ชมคลิปอยู่รู้ไหมคะว่า beautiful แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรนะคะ เมื่อกี้ที่คุณฟ้าทำสวยนั่นเอง
สวย
แล้วนอกจากคำว่า beautiful เนี่ยรู้ไหมมันยังมีคำอื่นที่แปลว่าสวยในภาษาอังกฤษได้อีกมากมายเลยนะคุณนางฟ้า
เหรอจริงเหรอ
ใช่ใช่ เราลองยกตัวอย่างให้ผู้ชมดูไหมว่ามีคำว่าอะไรมั่ง
โอเค
ถ้าเกิดเราพูดแค่คำว่า beautiful เนี่ยมันก็ได้แหละ แต่มันก็จะไม่ดูแบบว่าเก๋ๆ เข้าใจไหมคะ
อยากเก๋
เราต้องเก๋ๆ เราต้องแบบมีมากกว่าคำว่า beautiful มีคำว่าอะไรบ้างยกมา พอนึกออกเช่นคำว่า perfect ก็ได้
perfect
เราเคยได้ยินคำว่า perfect แปลว่าสมบูรณ์แบบใช่ไหมคะ แต่ในกรณีที่บอกเกี่ยวกับความสวยของเรา perfect ในที่นี้ใช้กับครูนางฟ้าก็ได้ค่ะ คือสวย 100%เต็มไม่มีที่ติเลยนั่นเอง นอกจากคำว่า perfect
เหมือนทางเนอะ
ก็จะมีคำว่า cute ก็ได้ค่ะคุณนางฟ้า
cute น่ารัก
cute ในที่นี้จะใช้กับสวยน่ารักค่ะ สวยแบบ cute cute นั่นเองนะคะ แล้วก็ lovely ก็ได้เหมือนกัน นอกจากคำว่า cute ที่แปลว่าน่ารัก lovely จริงๆ ก็แปลว่าน่ารัก แต่ว่าใช้กับความสวยได้เช่นเดียวกัน
อ๋อ
นอกจากนี้มีคำว่าที่เราเคยได้ยินคำว่า pretty ใช
pretty pretty ที่ไปยืนต่รงรถอะเหรอ
ประมาณนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ pretty อะค่ะ pretty motor show นั่นแหละค่ะคำว่า pretty น่ะก็แปลว่าสวยได้เหมือนกัน
อ๋อ
เห็นไหมล่ะ pretty motor show เขาสวยกันไหมล่ะคุณนางฟ้า
โอ้ใช่โอเคอยาก
ใช่ไหมล่ะเขาสวยกันมากเลย แล้วก็คำอีกคำหนึ่งที่เอาไว้แบบบอกว่าสวยแบบมีเสน่ห์
อืมคำว่าอะไรอ่ะ
สวยแบบมีเสน่ห์เช่นคุณนิชาอย่างเงี้ยสวยมีเสน่ห์มาก ก็คือคำว่า charming charming แปลว่าสวยแบบมีเสน่ห์ เห็นไหมคะว่าสวยเราใช้ได้หลายแบบแล้วแต่ว่าสวยแบบไหน
อ๋อ
อย่างคุณนางฟ้าเมื่อกี้ที่คุณนิชาบอกไปแบบสวยแบบ perfect อะไรเงี้ย 100%เต็มนั่นเอง
เจ
ไม่ค่อยอวยกันเองเท่าไหร่ <laughs> นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ English เดือนละคำของเรานั่นเอง
ใช่เราก็จะมาเจอกันอีกทีเดือนหน้า
เดือนหน้านั่นเอง งั้นก็วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ Say goodbye โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย